สวัสดีครับผมชื่อเอกพล ณ สุรินทร์นะครับชื่อเล่นชื่อเอกครับผมอายุสามสิบสามปีครับ ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ไม่เชื่อเลยนะครับเป็นคนที่ไม่เคยเชื่อเลยเรื่องแบบนี้อะไรเงี้ยแต่หลังจากเหตุการณ์ที่จะเล่าเนี่ยครับก็มันก็ความคิดมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเอ้ยหรือมันจะมีจริงวะอะไรเงี้ยครับก็เลยเริ่มเชื่อแล้วอะไรเงี้ยครับผม เรื่องผมนะครับผมมั่นใจว่าจะต้องสู้ทุกคนได้นะครับเต็มที่ครับผม
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ต้องบอกก่อนว่าเป็นประสบการณ์ตรงของผมนะครับ กับพี่ชายนะครับซึ่งไปเจอมาเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าครอบครัวผมเนี่ยพ่อผมเนี่ยพื้นเพท่านเป็นคนต่างจังหวัดเป็นคนขอนแก่นนะครับบ้านเราเนี่ยก็จะทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกผ้าไหมอะไรเงี้ยนะฮะ ที่ญาติญาติที่ขอนแก่นเนี่ยเขาก็จะทำพวกผ้าไหมผ้าฝ้ายอย่างเงี้ยพ่อผมก็จะไปเอามาแล้วก็เอามาเอามาขายที่บ้านที่กรุงเทพนะครับเปิดเป็น จำหน่ายผ้าไหมอะไรเงี้ย ท่านก็จะไปกลับไปกลับขอนแก่นกรุงเทพขอนแก่นกรุงเทพค่อนข้างจะบ่อย นะฮะทีเนี้ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ พ่อผมเนี่ยท่านติดธุระไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้นะครับท่านก็ให้ผมกับพี่ชายเนี่ยไปก็คือเราจะได้หัดไว้ด้วยอะไรเงี้ยนะฮะก็ไปกัน ก็ทีเนี้ยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยผมยังขับรถไม่เป็นพี่ชายผมมันก็ขับไม่แข็งแบบกรุงเทพไปต่างจังหวัดไกลๆอย่างเงี้ยนะครับเราก็โอเคก็ไม่เป็นไร ก็คิดกันว่าโอเคเดี๋ยวเราจะนั่งรถทัวร์ไปกันละกันนะครับก็ วันนั้นเนี่ยเราซื้อตั๋วนะครับช่วงเที่ยวรถเนี่ยสี่ทุ่มนะครับผมกับพี่ชายเนี่ย ก็โอเคพอสี่ทุ่มเราก็ไปขึ้นรถที่สถานีขนส่งหมอชิดนะครับก็เดินทางไปที่ขอนแก่นรถออกประมาณสี่ทุ่มนะครับรถก็จะไปถึงตัวเมือง เอ่อที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยแต่เราไม่ได้ไปขอนแก่นแต่เราจะไปอำเภอที่ป้าเราอยู่นะครับมันก็จะถึงก่อนที่จะถึงอำเภอขอนแก่นนะครับก็ประมาณตีสองเกือบเกือบจะตีสามละนะครับพอถึงปุ๊บเนี่ย ก็ลงพอลงจากสถานีขอนแก่นเนี่ยนะครับ ก็ด้วยความที่ว่าเดินทางมาเหนื่อยตอนแรกก็กะจะเข้าไปหาป้าแต่ด้วยความเฮ้ยมันตีสามแล้วก็คุยกันได้เดี๋ยวหาโรงโรงแรมพักในตัวเมืองที่เนี่ย เป็นอำเภออำเภอหนึ่งนะฮะพักดีกว่าจะเดี๋ยวพอตอนเช้าแล้วค่อยเข้าไปหาเขาอะไรเงี้ยครับ ก็เดินไปที่รถสกายแล็บต่างจังหวัดจะเป็นรถสกายแล็บนึกภาพออกไหมฮะ จะเป็นรถสกายแล็บแล้วจะมีที่ให้คนนั่งอย่างเงี้ยเราก็ไปแล้วบอกพี่ช่วยไปส่งผมหน่อยนะครับที่โรงแรมโรงแรมไหนก็ได้ผมเดินทางมาจากมาทำธุระจากกรุงเทพอะไรเงี้ยฮะ เขาก็ไปส่งเราที่โรงแรมโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับพอไปถึงโรงแรมเสร็จสับปุ๊บเนี่ย เราก็ walk in เข้าไปเลยนะฮะก็ไปที่เคาน์เตอร์ reception โรงแรมมันก็ ไม่ใหม่ไม่เก่ามากนะฮะก็จะมี ลุงอยู่คนหนึ่งนะครับเป็นคล้ายๆแบบแผนกต้อนรับอะไรเงี้ย คอยรับเช็คอินเช็คเอาท์แขกเราก็เข้าไปผมผมก็ถามลุงว่าลุงครับพอจะมีห้องว่างสักห้องไหมอะไรเงี้ยผมกับพี่ชายเดินทางมาจากกรุงเทพอยากอยากจะพักสักคืนนึง ลุงแกก็พูดขึ้นมาว่า เอ้ยอ่ามันมีว่างอยู่ตอนนี้เต็มแต่ว่างอยู่ห้องนึงนะจะพักไหมล่ะผมก็เอ๊ะทำไมมาถามแปลกๆอะไรเงี้ยจะพักไหมอะไรเงี้ยผมก็บอกไอ้ลุงก็ก็พักดิครับผมเหนื่อยอะไรเงี้ยก็พักก็โอเคก็จ่ายตรงจ่ายตังค์ลุงเขาก็ยื่นเป็นกุญแจมาให้นะฮะคือเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วยังใช้เป็นกุญแจอยู่นะครับแต่สมัยนี้มันเป็นคีย์การ์ดหมดแล้วอะไรเงี้ย ก็โอเคลุงก็ยื่นกุญแจมาให้ พวงกุญแจมันก็จะเป็นแบบมีมาแล้วก็เขียนเป็นเบอร์ห้องนะผมจำห้องได้เลยห้องห้าศูนย์สาม รับมาเสร็จสับปุ๊บ ผมก็โอเคกับพี่ชายก็เดินขึ้นไปเดินบันไดขึ้นไปนะครับโรงแรมเนี้ยมันไม่มีลิฟต์นะฮะมันผมจำได้ว่าเป็นบันไดแล้วก็ขึ้นไปถึงชั้นชั้นห้ารู้สึกจะเป็นชั้นบนสุดของโรงแรมแห่งนี้ละ เดินไปปุ๊บอ่ะก็ไปที่ห้องห้าศูนย์สามผมก็ไขกุญแจห้องเข้าไปเสร็จสับปุ๊บ คือวินาทีแรกที่ผมไขกุญแจห้องเข้าไปเนี่ยผมสัมผัสได้ว่าเฮ้ยห้องทำไมมันแบบว่า อับอับมันแบบมันร้อนอับอับอะครับมันเหมือนกับว่าไม่ได้เปิดให้คนมาพักนานแล้วอะไรเงี้ยนะฮะ ผมก็เอ้ยด้วยความเหนื่อยก็ไม่ได้คิดอะไรก็วางปงวางเป้ก็เปิดไฟแล้วก็โอเคก็เดี๋ยวจะรีบอาบน้ำอาบน้ำนอนพี่ผมก็บอกเอ้ยเดี๋ยวไปอาบก่อนนะเว้ยอะไรเงี้ยอ่ามันก็ไปอาบน้ำเสร็จสับปุ๊บก็ไม่มีอะไรผมก็ไปอาบ อาบเสร็จสับปุ๊บด้วยความเหนื่อยนะครับเราก็นอน ก็ปิดไฟนอนอะไรเงี้ยคือในห้องจะเป็นเตียงใหญ่นะครับพี่ผมมันก็นอนทางด้านขวาผมนอนด้านซ้ายด้านขวามือพี่ผมเนี่ยก็มันจะเป็นประตูทางเข้าปลายเท้าก็เป็นห้องน้ำ ทีนี้ซ้ายมือผมเนี่ยถัดไปประมาณช่วงแขนหนึ่งก็จะเป็นหน้าต่างนะครับแล้วก็มีผ้าม่านปิดเป็นหน้าต่างที่เป็นหน้าต่างใสนะครับไม่ไม่สามารถเปิดได้แล้วก็มีไฟนีออนจากข้างนอกอะส่องมาภายในห้องก็จะเห็นแบบสลัวสลัวอะไรเงี้ย สักพักหนึ่งด้วยความเหนื่อยเงี้ยผมก็นอนหลับ จังหวะที่ผมหลับตาปุ๊บเนี่ยผมผมรู้สึกได้ว่าผมมันเหมือน มันเหมือนฝันหรือว่ามันเป็นเหตุการณ์จริงๆผมอธิบายไม่ถูกนะฮะ คือเคยไหมครับแบบฝันแต่ว่าในสิ่งแวดล้อมที่เราฝันเนี่ยมันเป็นเหมือนตรงนั้นนะครับผมก็พลิกซ้ายพลิกขวาผมก็พลิกไปด้านขวาก็เห็นไอ้พี่ผมเนี่ยมันก็นอนอยู่มันก็นอนปกติของมัน จังหวะที่หางตาผมเนี่ยเหลือบไปที่ประตูห้องทางด้านขวามือนะฮะ ผมเห็นเป็นเงา เป็นเงาคนซึ่งตอนนั้นผมก็เฮ้ยหรือว่ามันจะสะท้อนออกมาทางนอกก็ไม่คิดอะไร สักพักเนี่ยผมก็มองไอ้เงาเนี่ยมันก็ค่อยๆขยับขยับเดินเดินมาเรื่อยๆนะฮะ อ้อมเตียงมาแล้วมาหยุดอยู่ตรงขนาดกับปลายเท้าผมนะครับ แล้วแต่ว่าหันไปทางหน้าต่างนะฮะหันไปทางหน้าต่าง ทีนี้พอแสงจากข้างนอกมากระทบมาที่เงาเนี่ยทีนี้รู้แล้วว่ามันเป็นเงาลักษณะคล้ายๆผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ เหมือนวัยรุ่นผู้หญิงทั่วๆไปผมบ๊อบๆนะครับผมก็มองเฮ้ยอะไรวะสักพักหนึ่งผู้หญิงคนนี้ก็ค่อยๆหันหน้ามาหัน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 มาขนานกับปลายเท้าผมนะครับผมก็มองทีนี้ก็ยืนอยู่ในลักษณะแบบก้มหน้าอย่างเงี้ย แล้วก็แบบร้องไห้สะอึกสะอื้นอะไรเงี้ย อะไรแบบร้องไห้อะไรเงี้ยฮะผมก็ตกใจแต่ว่ามันร้องไม่ออกมันจะตะโกนมันมันมันคล้ายๆเหมือนเหมือนมันแบบ ขยับตัวไม่ได้พูดก็พูดไม่ออกอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งผู้หญิงเงี้ยก็ค่อยๆเดินเดินขึ้นมาที่เตียงนะครับที่ปลายเท้าผมแล้วก็คล้ายๆนั่งคุกเข่าลง ผมก็เฮ้ย วินาทีนั้นเนี่ยนะฮะจังหวะนั้นเนี่ยพี่ผมที่นอนอยู่ข้างๆเนี่ยมันเรียกชื่อผมผมชื่อ X ใช่ไหมฮะ X X แล้วก็สะกิดแขนผม ไปเปิดไฟไปเปิดไฟผมก็คล้ายๆหลุดออกจากตรงนั้นพอผมหลุดปุ๊บเนี่ยภาพผู้หญิงคนนี้ก็หายไปผมก็ค่อยๆรวบรวมสติ บังคับตัวเองเนี่ยลุกจากเตียงแล้วก็ไปเปิดไฟพอเปิดไฟปุ๊บเนี่ยฮะภาพที่ผมเห็นคือไอ้พี่ชายผมที่มันนอนอยู่เนี่ยมันเหมือนแบบ นอนแบบตกใจ ตกใจตาค้างอะครับผมก็เข้าไปสะกิดมันเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรวะเป็นไร มันก็บอกเฮ้ยเอ็กซ์มันก็ลุกขึ้นมาเหงื่อแตกนะฮะเฮ้ยเอ็กซ์เมื่อกี้พี่ฝันว่ะเฮ้ยฝันอะไรวะมันก็บอกว่าฝันเห็นมีผู้หญิงเข้ามาในห้องเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เฮ้ยทำไมมันฝันเหมือนกันวะแต่ก็ยังไม่ยังไม่ได้เล่าให้มันฟังนะฮะผมก็เฮ้ย เฮ้ยสงสัยเราอยู่ไม่ได้แล้วว่ะอะไรเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวลงลงไปที่ล็อบบี้ได้ไปถามไอ้ลุงข้างล่างด้วยว่ามันมันคืออะไรวะอะไรเงี้ยผมก็เดินออกจากห้องมาพี่ผมก็เดินตามมานะครับคือมันรู้สึกเลยว่า ผมกำลังแบบ มันรู้สึกเลยว่าผมมากลัวสุดขีดมันก็กลัวเหมือนกันอะไรเงี้ยคือต่างคนต่างรู้สึกเหมือนกันอย่างเงี้ยฮะ ลงไปที่เคาน์เตอร์ก็เจอลุงมันนั่งอยู่ผมก็ให้ลุงลุงครับขึ้นมากับผมหน่อยเดในห้องมันเหมือนมีใครเข้ามามีผู้หญิงเข้ามาอะไรเงี้ยลุงมันก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ยผมผมก็แบบว่าด้วยความที่อยากรู้สงสัยอะไรเงี้ยเฮ้ยลุงผมก็ดึงมือลุงขึ้นมาเลยลุงมันก็เดินตามขึ้นมาพอไปถึงหน้าห้องนะครับ ลุงเขาก็ไม่กล้าเข้ามาผมก็เดินเข้าไปเนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นผู้หญิงคล้ายๆยืนอยู่ตรงปลายเตียงเงี้ยลุงลุงเข้ามาดูกับผมไม่เดอะไรเงี้ยลุงมันก็ไม่กล้าเข้าก็ยืนชะเง้ออยู่หน้าห้องแต่ผมดูพฤติกรรมละแบบ ลุงแกแบบเหมือนกลัวอะไรสักอย่างอะไรเงี้ย ผมก็สะพายเป้กับพี่ชายเลยเอ้ยลุงยังไงผมไม่พักแล้วเดี๋ยวผม ไปดีกว่าอะไรเงี้ยคือผมคงอยู่ไม่ได้ถ้าอยู่ต่อต้องเจอเรื่องที่มันแบบจะยิ่งกว่านี้ก็ได้อะไรเงี้ยนะฮะ ผมก็สะพายเป้ออกมากับพี่ชายเลยเงินเงินไม่เอาแล้วลุงผมผมไปดีกว่าเดินกลับมาที่ขนส่งไปนั่งสกายแล็บนะครับเข้าไปที่บ้านป้าคือตอนแรกกะจะไม่ไปรบกวนแกแต่ทีนี้ต้องรบกวนแล้วล่ะเพราะมันไม่รู้จะไปพักที่ไหนอะไรเงี้ยก็นั่งไปที่บ้านป้าไปถึงบ้านป้าก็ประมาณ จะประมาณเกือบเกือบตีห้า เออป้าเขาก็มาเปิดประตูเปิดประตูให้ก็ขึ้นไปนอนกับหลานผมนะครับลูกลูกลูกป้าก็ยังไม่เล่าอะไรให้ป้าฟังพอตอนเช้าตื่นมาปุ๊บเนี่ย ก็ยังไม่เล่าให้ฟังนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปตะลุงตลาดขี่มอเตอร์ไซค์ไปกันไปดูว่าไอ้ร้านผ้าที่เราจะมาเอาเนี่ยมันเปิดหรือยังก็ไปนั่งกินจงกินโจ๊กกันจังหวะนั้นเนี่ยนะครับมันมี น้องผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆกับเรานะฮะ แต่งตัวเหมือนพวกแบบว่ามูลนิธิ เกี่ยวกับพวกร่วมกตัญญูอะไรเงี้ยของอำเภอบ้านไผ่นะครับเหมือนคนคนที่เขาอยู่ใน พื้นเพคนที่เขาอยู่ในอำเภอนั่นนะครับ พี่ผมมันก็ด้วยความที่มันก็อุ่นหนางแข็งใจว่าเฮ้ยไอเหตุการณ์นี้มันคืออะไรมันก็อยากรู้มันก็สะกิดถามไอ้น้องผู้ชายที่นั่งใกล้ๆเราอะนะฮะตอนที่เราทานโจ๊กกันตอนเช้าเฮ้ยน้อง พี่ผมเป็นคนถามนะครับเฮ้ยน้อง น้องเป็นคนที่นี่ป่ะไอ้น้องก็บอกว่าใช่ครับพี่มีอะไรฮะ เอ้ยน้องรู้จักโรงแรมนี้ไหมนะครับ โรงแรมไม่ต้องบอกชื่อ <laughs> รู้จักโรงแรมนี้ไหมไอ้น้องคนนี้ก็บอกว่า อ๋อรู้จักครับพี่ทำไมล่ะครับพี่มันก็ถามว่าเฮ้ยพี่ถามจริงอะน้องโรงแรมที่เนี่ย มันเคยมีเหตุการณ์อะไรไหมไอ้น้องคนเนี้ยมันก็ คืออย่างนี้พี่มันก็เล่าให้ฟังเลยนะครับว่า เมื่อประมาณ เดือนที่แล้วเนี่ยนะครับ มีวัยรุ่นชายหญิง คู่หนึ่งเนี่ยมาพักที่โรงแรมแห่งนี้นะฮะ แล้วเกิดการทะเลาะกันรุนแรงมากนะครับฝ่ายชายก็หึงหวงอะไรเงี้ยนะฮะก็ใช้มีดคัตเตอร์เนี่ย ปาดคอผู้หญิงเสียชีวิตที่โรงแรมแห่งนี้ นะครับ ก็มันก็เล่ามันก็บอกมาอะไรเงี้ยฮะผมมันทำงานมูลที่เมื่อตอนที่เขาไปเก็บทรงเก็บศพอะผมยังไปช่วยเขามัดศพแล้วเอาออกมาเลยอะไรเงี้ยพี่ผมก็ถามอีกว่า แล้วน้องพอจะจำได้ไหมว่ามันเกิดเหตุที่ชั้นไหนห้องไหนอะไรเงี้ยนะฮะ อ่าน้องที่เป็นมูลนิธิเนี่ยก็บอกมาเลยว่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะพี่เหตุเนี้ยมันเกิดที่ชั้นห้าห้องห้าศูนย์สาม ซึ่งมันเป็นห้องเดียวกับที่ผมไปพักกับพี่เมื่อเมื่อคืนแล้วเราเจอมา พอมันเล่าเสร็จปุ๊บเนี่ยผมกับพี่ชายก็มองหน้ากันก็โอเคเราก็ปุ๊บก็ กลับมาบ้านกลับมาที่บ้านป้าก็มาเล่าให้ป้าฟังว่าเจออย่างนี้เจออย่างนี้ป้าก็บอกโอเคงั้นเองสองคนไม่ต้องรีบกลับละกันเขาก็พาไปที่วัดนะครับไปทำบุญถวายสังฆทาน เสร็จปุ๊บก็กลับไปซื้อผ้าแล้วกลับกรุงเทพครับผมเรื่องผมก็เป็นประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ
อือหือ เอกพลนะฮะ เล่าสนุกนะหนักใจแทนกรรมการแล้วครับเป็นไงบ้างกับการมาเล่ายืนตรงนี้แล้วต้องมีคนดูเยอะแยะมากมาย
สุดยอดเลยตื่นเต้นครับ
สุดยอดตื่นเต้นนะแต่ก็ทำได้ดีนะฮะ
ตื่นเต้นครับ ครับ
เดี๋ยวไปฟังคอมเมนต์หน่อยนะฮะจากคณะกรรมการของเรานะฮะโก้พริ้วนราชบุรีครับ
ครับผมส่วนหนึ่งคือเรื่องโอเค แต่ว่าผมว่าจังหวะมันเร่งไปหน่อย เหมือนพี่เขาพยายามสรุปเรื่อง แต่ว่าช็อตที่หายไปคือช็อตของความตื่นเต้น ผมก็เลยจะบอกว่าเวลาเราไม่ได้ออกอากาศไง ไม่ได้ออกอากาศไปที่หนงที่ไหนหรอก แต่ว่าเราก็จะเก็บเทปนี้ไว้ส่วนหนึ่ง แต่กำลังอยู่ว่าถ้าอยู่บนเวทีนั้นคือออกอาการให้เต็มที่เลย เป็น story ของเรา เฮ้ย มึงดูดิ มึงเห็นไหมว่า อย่างเงี้ยคือ acting เลย แต่ว่าสรุปเนื้อเรื่องของมันให้มันแคบแล้วคือเราอาจจะคือมันมันเรื่องของเวลานะพี่ป๋อง เพราะฉะนั้นเรื่องมันอาจจะบีบนิดนึง
อืม ครับ
นะครับ ก็สรุปโดยรวมก็คือมันเร่งไปนิดนึงแต่ว่าเวลาไม่เกินครับ
อืม ครับผม